วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราออกเดินทางกัน สำหรับสถานที่ในวันนี้ที่เราจะไปก็คงไม่พ้นแถวๆบ่อทองชลบุรี ปกติถ้าไปแถวบ่อทองนี่เราจะไปเที่ยวพวกภูเขาถ้ำกันซะส่วนใหญ่ แต่ว่าทางที่เราวิ่งผ่านเนี่ย บางครั้งเราก็ผ่านไปโดยไม่รู้ว่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ เหมือนที่ที่เราจะไปในวันนี้ วัดเขาดินมังกรทอง เราเริ่มนัดกันที่สี่แยกบ่อทอง จากนั้นก็วิ่งไปทางเส้นเขาชะอางส่งเครื่อง มาถึงประมาณกลางทางจะมีป้ายบอกเข้าทางวัดเขาดินมังกรทอง ซึ่งจะเป็นภูเขาลูกย่อมๆ เราเลี้ยวเข้ามาสักพักหนึ่งผ่านสวนยางชาวบ้าน แล้วก็จะมาถึงบริเวณวัด จะเห็นว่าร่มรื่นมาก ตอนนี้เพื่อนสมาชิกก็พาขับเข้ามาภายในวัด แล้วก็จะอ้อมไปทางด้านหลังวัด ซึ่งมันจะเป็นทางขึ้นที่ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปได้ เราสามารถขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปด้านบนจนเกือบถึงจุดชมวิว ทางที่ขึ้นก็ชันพอประมาณแต่ว่ามอเตอร์ไซค์ระดับซีซีเล็กๆ เราก็สามารถที่จะขึ้นได้ โดยใช้เกียร์ต่ำแล้วก็ด้วยความระมัดระวัง ระยะทางขึ้นก็กะไว้ประมาณสัก 100-200 เมตร หรืออาจจะไม่เกิน 300 เมตร เดี๋ยวเราไปดูทางขึ้นกันเลยครับ ตรงนี้เราเป็น ที่เราขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาครับ เขาดินมังกรทอง มันจะมีทางเดินขึ้นไปด้านบน ทางเดินอยู่นี่มั้ง อ๋อโอเค ก็เดี๋ยว ลองเดินขึ้นไปดู เดินขึ้นไปดูนะครับว่าข้างบนมันมีอะไร โน่นนะครับ ข้างบนมีองค์พระ แล้วก็โอ้ยตรงนี้เห็นวิวสวยมากเลยครับ โน่น เดี๋ยวเดินขึ้นไปที่องค์พระวิวน่าจะสวยกว่านี้ เมื่อกี้ทางตอนขึ้นมา นี่โอ้สวยนะ อันนี้เรามอง ไปด้านนู้นด้านนู้นก็เป็นเนินนะเนินน่าจะมีจุดชมวิวเหมือนกัน อันนี้เราจอดมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านล่างนะ ครับตรงนี้เป็นองค์พระนะครับนาคปก อันนี้น่าจะเป็นจุดเกือบยอดเขาแล้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมองเห็นวิวได้ โอ้สวยมากเลยอันนี้เป็น วิวอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับ นี่ครับมองวิวได้ เกือบ360องศา สวยมาก ครับตอนนี้อยู่ที่ วัดเขาดินมังกรทองครับ ครับวิวสวยมาก ครับตรงนี้เป็นจุดที่ เลย องค์พระขึ้นมานะ ลักษณะจะเป็นหินยอดเขา แต่ว่า ดูแล้วลักษณะ มันน่าจะปีนขึ้นไปได้นะ นี่ครับ มองเห็นวิวด้านล่างเลยครับ โอ้จุดนี้ก็สวย ถ้าใครได้ขึ้นมานะ โอ้มีใครเอาโซลาร์เซลล์มาติดไว้ด้วย นี่ครับจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดแล้วล่ะ ของเขาลูกนี้ นี่ครับวิว โอเคนะครับ ปีนขึ้นมาไม่เยอะนะครับเพราะว่า เราเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเกือบถึงจุดสูงสุดแล้ว โอเคนะครับ
เอาเรื่องอยู่ ดีที่ไม่แดด